สวัสดีเจ้า วันนี้อันจะปากิ๋นยำไข่แดงเค็มตี้เฮาแป๋งกั๋นตะวาเนาะ วันนี้ใจ๊น้ำยำสำเร็จรูปไปเลยนะ มันจะได้ลำเนาะเจ้า หน้าต๋าไข่แดงของเฮานี่ก็เอามาหั่นเนาะ มันจะมีความเหนียวๆ หนึบๆ เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ ผักยำนี่หั่นซอยเรียบร้อยนะเจ้า เทใส่รวมตวยกั๋นเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาไปจิ้มตวยกั๋นว่าไข่แดงมันจะคาวก็ว่าบ่คาวนะ น้ำยำก็ว่าลำก็บ่ลำนี่นะ น้ำยำราดไปเลยนะคะ บ่ต้องต๋ำ บ่าเดี่ยวนี้สบายนะเจ้า คนคลุกเคล้าเข้ากั๋นเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาไปชิมตวยกั๋นว่ามันเป๋นจาใด ไข่แดงของเฮา น้ำยำอันนี้อร่อยค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยอะ ส่วนไข่แดงหรือไข่แดงเค็มของเราอะ รสชาติแบบประมาณว่าเค็มกำลังดีนะคะ หนึบๆ นะคะ ก็เหมือนไอ้ไข่เค็มทั่วไปอะ ไม่คาวเลยค่ะ